กล่องกระดาษก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ สามารถใส่ของก็ได้นะคะ น่ารักน่ารัก ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Somui Za กันอีกนะคะ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆพับกล่องกระดาษนะคะ กล่องกระดาษใช้กระดาษขนาด 15 คูณ 15 ซม.นะคะ มาเริ่มพับกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่1ก็พับสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ สามเหลี่ยมครึ่งกระดาษ แบบนี้เลยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็พับเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พลิกกลับมา แล้วก็พับครึ่งกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็พับเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับมุมด้านล่างขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะคะ ให้เหมือนกันทั้ง4ด้านเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องโซหมุยด้วยนะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาวัดขนาด ให้ขีดอยู่ที่ 3.5 ซม.นะคะ แบบนี้เลยค่ะ3.5 ซม.เหมือนเดิมนะคะ ฝั่งนี้ แล้วเราก็จะเริ่มขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะพับมุมข้างล่างขึ้นมาตรงขีดตรงเส้นขีดตรงนี้นะคะ ตรงเส้นที่เราขีดไว้ แล้วก็รีดแล้วก็พับประกบ ให้ได้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็มา กางออก ขั้นตอนต่อมาเราก็จะพับเหมือนเดิมนะคะ พับด้านล่างขึ้นมาให้ตรงเส้นที่เราขีดไว้เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับประกบ แล้วเราก็รีดให้เรียบ แบบนี้เลยนะคะจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็กางออกแบบนี้ แล้วเราก็พับแบบนี้ขึ้นมา แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะพับมุมด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้พับเข้ามาตามรอยที่เราพับไว้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตามรอย ที่เรา จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็บีบ แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็รีดให้เรียบ ก็จะได้ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนอีกด้านนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับเหมือนเดิมเลย ให้ได้แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วขั้นตอนต่อมามุมด้านนี้เราก็พับเก็บนะคะ พับเก็บแบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะทำ ฝั่งนี้จะทำเป็นฝากล่องนะคะ แล้วก็จะติดกาว แล้วก็ทากาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พับประกบเหมือนเดิม แล้วก็จัดทรงให้สวยงาม นี่เลยนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ก็พับกดลงมาแบบนี้ แล้วก็เปิดขึ้นมา พับมุม นี่เลยค่ะ สวยไหมคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เก๋ ใส่ของได้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Somui Za ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ